โอ้แม่เจ้า เราจะมารีวิว พัสดุที่น้องสาวส่งมาให้นะครับ <laughs> unbox unbox โอ้ยสุดยอดเลยเว้ยพี่น้องเอ้ย อืม โอ้เย่ สุดยอดไปเลย คนไหนที่ไม่เคยจะเข้าใจ ไม่เหมือนที่ฝันใฝ่ ไม่เหมือนที่คิดอยู่ อ้าว รู้ไหมบางทีคนเราก็ต้องมีเจ็บและช้ำใจ บางอย่างต้องมีผิดหวังบางครั้งต้องเข้าใจถึงแม้ว่าเธอไม่เคยต้องเจ็บอย่างนี้มันเป็นยังไงฉันอยากให้รู้ โอ้โห โอ้โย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 อีหยังนี่ อีหยังนี่ อีหยังนี่เป็นท่อนๆห่อทิชชู่มานี่อีหยังนี่อีหยังนี่อีหยังนี่ มาจังซี่บ่ เอาละเด้อบาดนี้เด้อ ยังไงนี่ ออกมาแล้วนะครับเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับ ตายแล้วแล้ว ห่อมาอย่างนี้เต็มเลยแล้วเราทำไงอ่ะเราจะต้องทำไง เราก็ไม่มีกระทะตะหลิวต้องผัดต้องทอดยังไงไม่รู้เนี่ย งานเข้าแล้วครับมาเป็นดุนๆอย่างนี้ โอ้ยเนาะ <laughs>